มาค่ะ สีไหน
น้ำเงินนะแม่น้ำเงินนะแม่น้ำเงินเด้อน้ำเงิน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 น้ำว้ายน้ำเงินน้ำเงินอีหลีตึงตึงตึง
เขียวสิคะ เขียวค่ะเขียวค่ะ ทำไมบ่หมานแต่หัวปีแต่เนาะ
ตึง น้ำเงินนะแม่
เขียวมาเขียวมาลูกเขียวมาเขียวมาลูกค่อยว่าแล้ว
เขียวอีหล
เพิ่งเริ่มต้นค่ะเพิ่งเริ่มต้น
ี ค่ะ
เขียวมาลูกเขียวมา
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเอ้น้ำเงินอีหลีเอ้น้ำเงินอีหลี
ตายเงินละคอย
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเงินเงิน
เขียวเขียวเขียว
เอาคือว่ากันหมุนในกันดีแท้
เอ้า
ให้ให้น้ำเงินซะเด้อเด้อให้ในเด้อน้ำเงินเด้อค่ะ
คือเป็นนักสลาเรียน เอาก็เอาค่ะเรียน
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเงินเว้ยขอบคุณนะเป๋ให้อีหลี
เอาเอาเอา โอ้ย
ดีให
ผิดเป้าเถอะ
้ อุ้ยน้ำเงิน
โอ้
ได้อีกแล้วเห็นบ่ได้อีหลี
ปาด
เอาหมุนได้หมุนเอาเลยค่ะหมุนได้หมุนเอา
ตายน้ำเงินบ่ ฮุบ
อู้อู้อู้น้ำเงิน ว้ายน้ำเงินอีหลีอีหลีอีกแล้วขอบคุณนะเป๋
โอ้ย ก็เป็นจังสี่เนาะ
เมื่อเงิน <laughs> อีกแล้วเต้งเต้งได้อีกแล้ว
บ่สร้างตายแต่เนาะบัดนี่ เฮ้ย
เงินเงินเงิน <laughs> อีกแล้วอีกแล้วตึง
ทำไมเป็นแต่น้ำเงินจังเลยคะ
น้ำเงินอีกแล้ว โอ้ยเขียวบ่ได้ยักเทีย เงินเงินเงิน
โอ้มาอยู่ค่
เขียว
นานๆทีค่ะ
ะ
เงินเงิน
อ้าว
ว้ายเงินอีหลี
เฮ็ดจังใดก็ได้แต่เงิน
ตึงตึง น้ำเงินอีกแล้วน้ำเงินน้ำเงิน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  อ่ะ ได้อีหลีเห็นบ่ได้อีหลี้
โอ เป็นจังใดเดี๋ยวนี้
เงินเงิน
เขียว เขียว
เขียวค่ะ
เจ้าของสิเบิดแล้วนั่น เอาเขียวมาเขียวเขียวลูกเขียวมาเขียวมาเขียวมา
เงิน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 
โอ้ยยายแปะน้ำ
เขียวมาลูกเขียวมาเขียว
เงินเงินเงิน เอ้ยได้เงินอีหลีเอ้เอ้ตึงตึง
ย่องบ่คืนดอก ย่องบ่คืน เขียวลูกเขียวมาเขียวมาเขียว
อุ้ย เงินเงินเงิน
เขียวมาลูกเขียวเขียวมา
เอ้ได้เงินอีหลี
รอบหน้าเขาสิเปลี่ยนสีน้ำเงินซะดอกข่อยขั้นเขียวให้ท้องเดียน
ตึง ตึง เขียว เขียวอีหลี
เราลืมข้าว
เงิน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 เขียว
เขียวเหมือนเดิมค่ะ
เอาให้ข่อยได้น้ำแน่
เงิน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 
เออมันอย่างนอกบัด
เขียวค่ะ
เขียว
ท้องเรียน เจ้าคือไปมาแล้วแท้แท้
เงิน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  น้ำเงินน้ำเงิน เงินเงิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขียว
เขียวค่ะ
อ่าเห็ดเป็นตัวละเนาะ
ไปน้ำแน่เอา
เอาไปยังขึ้นมากันว่าหมุนก็ผิด มันหมาติดทาง
เงิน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 
โอ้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 
อีปีตองไว้ เป็นอย่างนี้ปี
ว้ายเงินอีหลีได้เงินอีหลีเอ้ย
สีเขียวอย่างนี้ปี
ตึงตึงเอ้ย
โอ้
เอาใหม่ค่ะ ใจเย็นค่ะใจเย็น
เงินเงินเงินเด้อเงินเงิน เงินเด้อเงินเด้อเงินเด้อ ไอ้เงินอีหลีใกล้อีกแล้วไอ้ก็ดีแต่แปรขอบคุณจ้าตึงตึง
โอ้
เงินเงินเขียว
เดี๋ยวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสี่ต่อสองเตรียมตัว
เอาเอาเงิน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 ไอ้เงินอีหลี
โอ้ ยจะเป็นหยังดอก
ได้เงินอีหลีอ่ะอ่ะอ่ะตึงตึง เงินเด้อเงินเด้อเออเออเงินเงิน ว้า เบิดแล้วตึงตึง
ยายเลียน
จ้า
ได้ลุ้นรางวัลสองครั้งนะคะ
เว้ยสองครั้งนะคะหมุนรางวัลนะจ้าเธอ
มา
ไปจ้า
เออไปตำตำตำตะลำตำตำพับตำตำตะลำตำตำเฮ้เฮ้เฮ้
ไปเลยค่ะ ตาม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 โอเค
โอ้ได้อยู่
พ่อก็มีความรู้สึกได้ยังไง
ยี่สิบบาท ยายแปรค่ะ
หมุนเธอ
ไปลูกไป ตะลำตำตำทับตำตำละตะลำตำตำพับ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 
เฮ้ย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 ได้แน่ไม่รู้ว่าไหน ได้
ว้ายเธอได้อยู่
หาเลี้ยงหามาแล้วห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ยายเรียกคะ
ค่ะ
มีโอกาสได้ห้าร้อย
ค่ะ
โอเคมา แตว
ตำตำตำตะเลเดวเดวแทบตำตำละตะลำตำตำแทบแทบ
แตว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 
ได้ซ้ำนี่ละเลี้ยนเฮามือเนี่ย
แตว ไม่ได้ค่ะ
แท่งแม่